สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ก็มาพบกับช่องสามสาวดาวซิ่ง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 นะคะ ในวันนี้นะคะเราก็ได้มีอาหารนะคะ มีผลไม้นะคะ มีแคนตาลูปนะคะ มีมันแก้วนะคะ มีกล้วยนะคะ มาหาใครเอ่ยนะคะ เรามาแอบดูนะคะ เจ้าตัวน้อยนอนหลับ โอ้ย นี่ค่ะมีช้างน้อยทั้งสองคอกเลยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะแม่แม่ เอฟ ซี โอ้ยนอนหลับสบายใจเลยนะคะ ไม่สนใจ ไม่สนใจโรคเลยนะคะ คุณคุณป้าคะได้ชื่อยังคะนี่ ยังไม่มีชื่อนะคะ ทุนหัว โอ้ ทุนหัวนะคะ วันนี้นะคะ เรามาหาเจ้าทุนหัวกันนะคะ นี่หลับแบบสบายใจมากๆเลยนะคะ หลับปุ้ยเลยนะ ไม่สนใจใครนะคะ ใครจะมาก็ช่างนะคะ ฉันขอนอนเอาแรงก่อนนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ โชคดีมากเลยนะคะ พังซากุระนะคะ ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ให้มาหลบร่มหลบแดดหลบฝนนะคะ ที่โรงช้างนะคะ ดูมีเจ้าน้อน้อยอรินอยู่ด้วย โอ้ยสองแม่ลูกอ่อนนะคะ ช่างเอ็นดูจริงๆเลยนะคะ มีโรงช้างขนาดใหญ่ให้น้องช้างนะคะ ได้วิ่งเล่นอย่างเต็มที่เลยนะคะ อืม อยากจะไปหยิกแก้มเด้พ่อทูนหัว นอนแบบไม่สบายใจนะตอนนี้แม่ก็จะสะกิดปลุกลูกแล้วนะคะ นี่นะคะ ควาญจอยก็นำผลไม้นะคะ มานะคะ มาให้กับควานบิ๊กนะคะ แล้วก็คุณป้านะคะ เต็มคันรถเลยนะคะ วันนี้อาหารพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ก็จะให้คุณแม่ซากุระนะคะ ได้ทานนะคะบำรุงน้ำนมนะ ก็จะได้มีน้ำนมให้เจ้าพ่อทุนหัวนะคะ ได้ทานนะคะ พ่อทุนหัว โอ้ ตอนนี้เขาเรียกว่าพ่อทุนหัวนะคะ แต่ก็ยังไม่มีชื่อเป็นทางการนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ค่ะตรงมีแคนตาลูปด้วยนะคะ นี่ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ ช้างก็ทานได้นะคะ คนก็ทานดีนะคะ หวานกรอบน่าดูเลยนะคะ นี่ นี่ควานบิ๊กนะคะ ก็แบ่งให้ช้างข้างๆด้วยนะคะ บำรุงคุณแม่ลูกอ่อนเช่นกันนะคะ โอ้ มีช้างเด็กอยู่ตรงนี้นะคะ น่าเอ็นดูจังเลยนะคะ ก็ยังหลับอยู่นะคะ ก็ยังหลับอยู่ไม่สนใจลูกเลยนะคะ พ่อทูนหัวของเรานะคะ โอ้ยนอนหลับได้น่าเอ็นดูมากๆเลยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะพ่อทูนหัวของเรานะคะ ใครจะพูดเสียงดังใครจะทำอะไรก็ช่างนะคะหนูนอนหลับอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวเราไปหาน้องอรินกัน นี่เจ้าตัวน้อยอุ้ยน่าเอ็นดูจังเลยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะอุ้ยน่าเอ็นดูจังเลยสวัสดีค่ะหนูน้อยช้างเชือกนี้นะคะก็ไปคลอดที่วังทะลุเช่นกันนะคะเดินจากวังทะลุนะคะเข้ามาที่ หมู่บ้านนะคะแข็งแรงน่าดูเลยนะคะดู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 หนูมาโชว์ความสามารถอะไรให้เห็นนะคะนี่เกาขาเลยเกาขาโชว์เลยแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ ช้างเด็กนะคะก็จะมีความน่ารักน่าเอ็นดูนะคะอยู่ในตัวนะคะเหมือนเด็กเราเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีลูกเล่นของเขานะคะความดื้อความซนของเขานะคะ เดี๋ยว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 จะ เอ้ยสาวน้อยตากลม ทักทายนะคะทักทายมีทักทายด้วยนะคะ ยังกินอาหารไม่ได้นะคะช้างน้อยนะคะก็จะทานได้แต่เฉพาะนมแม่เท่านั้นนะคะเราก็จะต้องบำรุงแม่นะคะให้เยอะๆนะคะเพื่อที่จะได้ มีน้ำนมนะคะให้ลูกได้กินนะคะเขาก็จะได้แข็งแรงนะคะ มานี่เร็วมานี่เร็วมามามาฮอนี่ฮอมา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  ไม่มานะไม่มาด้วยนะคะอีกหน่อยนะคะเจ้าพ่อทูนหัวนะคะลูกของแม่ซากุระนะก็จะ ออกมาวิ่งเล่นเช่นเดียวกันแบบนี้นะคะ ตอนนี้หนูน้อยนะคะก็ได้หนึ่งอาทิตย์เต็มๆแล้วนะคะนอนพักผ่อนเอาแรงนะคะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ฝั่งทางนี้จะเป็นเพศเมียนะคะเป็นพลังนะคะ น้องพลังฝั่งทางด้านนี้จะเป็นพลายนะคะเราก็มารุ้นกันนะคะว่า พ่อทูนหัวของเรานะคะจะมีงายาวหรือเปล่านะคะขอให้เป็นช้างพลายนะคะเป็นช้างงาผู้สง่างามด้วยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ นี่นะคะตอนนี้อาหารนะคะก็ลงจาก รถนะคะจะ หมดแล้วนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอขอบคุณนะคะ คุณแม่แอนนานะคะ ผู้ที่ สนับสนุนอาหารนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ นะคะ ตื่นแล้วนะคะตอนนี้นะคะเจ้าตัวน้อยนะคะก็ตื่นแล้วพ่อทูนหัวของเรานะคะโอ้โหจะลุกแล้วนะคะจะลุกแล้ว นี่ตื่นแล้วนะคะ ไม่รู้ก็ยังวิ่งเล่นไม่ได้นะคะ ก็ยังแบบ ยังไม่ยังไม่ซุกซนเท่าไหร่นะคะ ก็จะติดแม่นิดนึงนะคะ วันนี้เราก็ได้มาเยี่ยมซากุระนะคะ เนื่องจากเราหยุดนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจ ให้ครอบครัวสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราจะได้มีคลิปใหม่ๆขึ้นมานะคะ